กราบสวัสดีครับมีเนาะพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ FC หลาวยิง FC บอสโจนะครับผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ศิลปินในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับสาวน้อยลำเพลินโจ ก็เมื่อนี้ครับมีโอกาสได้ไปเบิ้งนะครับไปพิสูจน์มาแล้วนะครับไปพิสูจน์มาแล้วกับ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับภาพยนตร์เกี่ยวกับ ครูบาอาจารย์ของรักษาของหมอลำนะครับผม ก็บอกได้เลยว่า ผมไปดูรอบ 3 ทุ่มครึ่ง เชื่อบ่พี่น้องผมคิดว่าคนสิบ่หลาย คนเป็นร้อยคือกันนะครับผม คนเป็นร้อยคนที่ดู หนังเรื่องนี้แล้วก็ได้ยินพี่น้องคุยกันว่าพอหนังจบคุยกันว่า เสียดายหนังจบไวโพดแต่จะกลับมาดูใหม่อีกหนึ่งรอบ สิพากันกลับมาเบิ่งอีก หนึ่งรอบนะครับผมพี่น้องบอกเลยแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ อีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับคายอ้อฟีเวอร์หลายๆพื้นที่หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับที่จองที่นั่งเต็ม จองที่นั่งเต็ม แล้วก็หลายหม่องหลายบ่อนจองที่นั่งเกือบเต็มเหลือน้อยเหลือน้อยที่นั่งมากหลายหม่องหลายบ่อนที่พี่น้อง ไปรอคิวถ่า ซื้อบัตรจองตั๋วหลายหม่องหลายบ่อนที่ผู้เฒ่าผู้โถ ให้ลูกให้หลานพาไปเบิ่งอายุ70กว่าปีนะครับผมในคลิปพ่อกรรชัยเนาะ70กว่าปี บ่เคยเบิ่งหนังบ่เคยเบิ่งหนังในโรงจักเทื่อ เทื่อแรกในชีวิตมาเบิ่งหนังคายอ้อภาพยนตร์คายอ้อภาพยนตร์ของคนหมอลำ คนหมอลำมาเฮ็ดหนัง นำโดยบอสโจยมนินทร์ ผู้อำนวยการสร้างร่วมกับนะครับร่วมกับ เฮียเล่เต้นมังกรเฮียหมูหยอง พ่อนนท์แม่บี พ่อเอกแม่หน่อยนะครับผมนี่แหละครับรายนามของผู้สร้าง ภาพยนตร์เรื่องนี้กับพี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่ได้เบิ่งนะครับไปพิสูจน์กันได้นะครับบ่แม่นบ่เห็นบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขมอย่าไก่นะครับคายอ้อนะครับผม บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ให้ข้อคิดหลายอย่างกฎแห่งกรรมสำคัญเสมอ ผู้ใดเฮ็ดหยังบ่ดีไว้แล้วก็ของรักษาครูบาอาจารย์ผิดฮีตผิดคอง ผิดคายผิดอ้อนะครับผมก็สิได้รับ ผล ของการกระทำ กรรมคือการกระทำนะครับผมพี่น้อง บอกเลยกับมื้อนี้ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะหลายๆคนนะครับก็ได้ เหมาโรงหนังให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแส โรบินสันบอวิน เจ๊แอนมุ้งจีบ แฟชั่นไอแลนด์ แม่เฟิร์น รังสิตนะครับ ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตบ่ เอ้ย เมเจอร์รังสิต นั่นแหละครับผม แล้วก็ทางมามี หมอลำอินเตอร์ จากรอบเดียวเป็น 3 รอบ 3 หรือ 4 รอบนี่นะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดหัวใจมามี ขอบคุณมามีแทนพี่น้องทุกคนที่ มามีมอบ ความสุข ส่งต่อความสุขเนาะ มามีส่งต่อความสุขให้ จั่งใดล่ะ ให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อย หรือคนที่บ่เคยเบิ่งหนังก็อยากให้เบิ่งหนังนะครับ นี่ ก็สุดยอดที่เพิ่นส่งต่อความสุขนะครับ ให้ พี่น้อง แล้วก็ มื้อนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า คายอ้อนี่บ่ธรรมดานะครับ สร้างปรากฏการณ์ สร้าง ปรากฏการณ์ในแพลตฟอร์มของเมเจอร์ เมเจอร์ มื้อนี้คายอ้อ คายอ้อ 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 ทั้งนั้นเลยนะครับผม บอกเลย และบางโรง บางโรง บางจังหวัดเพิ่มรอบ จาก 4 รอบเป็น 5 รอบ จาก 5 รอบเป็น 6 รอบ จาก 3 รอบเป็น 4 รอบ เพิ่มรอบพิเศษมาเรื่อยๆ นะครับผม แล้วก็ พี่น้องไปต่อแถวเข้ายาวเหยียด ขนาดรอบดึก รอบดึกผมเข้าไปเช็คของ โรบินสันบ่อวิน รอบ 2 ทุ่มครึ่ง รอบสุดท้ายของวัน เหลืออยู่ประมาณแถวกว่าๆ เต็มโรง แน่นอนครับ ขนาดรอบดึก ขนาดผมไปรอบ 3 ทุ่มครึ่ง คนก็เป็นร้อยนะครับผม คนเป็นร้อยเหมือนกัน คนเป็นร้อยเหมือนกัน แต่ก็เกิดปรากฏการณ์ น่าจะด้านเทคนิคหรืออิหยังบ่รู้ พอเปิดหนังปุ๊บ เสียงบ่ออก เสียงภาพยนตร์บ่ออก จนฉายไปประมาณ 10 กว่านาทีแหละพี่น้อง เสียงก็บ่ออก จนเขาได้หยุดฉายพักหนึ่ง แล้วเขาก็มาฉายใหม่ จั่งมีเสียงออกมาเนาะครับผม แล้วก็ความรู้สึกที่ไปเบิ่งหนัง เรื่องนี้บอกเลยว่า ไม่ผิดหวัง ไม่มีตรงไหนที่ให้ติ บ่แม่นว่าบ่มี กะมี มีคือหนึ่ง เรื่องเวลา เวลาหน่อยโพด ยังบ่สะใจ ยังบ่สมใจ คนอยากเบิ่ง คนถ่าเบิ่ง คนถ่าเบิ่งมาเป็นแรมปีพี่น้อง ชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงครึ่งบ่ 60 70 80 90 ชั่วโมงกว่า ชั่วโมง 40 นาที ประมาณนี้นะครับผม ยังบ่สมใจอยาก อันใดจัก 2 ชั่วโมงก็สิดี บอสโจครับผม กับพี่น้องก็จะได้เห็นฉาก หลายๆ ฉาก เปิดฉากแรกมากะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไหว้ครู ไหว้คายอ้อ อีหล่าอุ๋งอิ๋งไหว้คายอ้อปุ๊บ ก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆ นานา แล้วก็มาฉากอีแหวว อีแหวว อีแหวว ฉากอีแหววนี่ผมติดใจขนาดพี่น้องเอ้ย เว้าซื่อๆ ต่อฉากในหนังในอีแหวว อีแหววกับบักเดียวนี่ โอ้ย พี่น้อง ถึงใจผมขนาด ผมเชื่อว่าพี่น้องได้เห็นฉากนี่คือป้ายแน่นอน บ่ว่าจะเป็นฉากอยู่ศาลา หรือจะเป็นฉากอยู่เทิงรถบัสพี่น้องเอ้ย ถึงใจ ชื่นใจ เห็นแล้ว ได้ใจคัก ชื่นชมกับนักแสดงที่กล้าเล่น กล้าแบบ กล้าเล่นอะ แน่นอนนี่แหละครับ ความเป็นมืออาชีพ แล้วก็หนังสะท้อนให้เห็นกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมสำคัญที่สุด อยากให้พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งหนังเรื่องนี้ ดีบ่ดีก็อย่าฟ้าวว่าพี่น้อง ไปเบิ่งกันซะก่อน อย่าเชื่อคนอื่นเว้า ส่ำจะตาเจ้าของไปเห็นเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิเว้าให้พี่น้องฟังจั่งใดก็อย่าฟ้าวไปเชื่อ ไปสัมผัสซะก่อน ไปเบิ่ง ไปเห็น ฟังกับหูดูกับตาซะก่อนครับผม จั่งเชื่อว่าเขาเว้าแท้หรือบ่แท้นะครับ อย่าลืมนะครับ จากมื้อนี้ฮอดสิ้นเดือนนะครับผม ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ FF ซีนีเพล็กซ์นะครับ ไปเบิ่งได้เลยครับ บอกได้เลยพี่น้องบ่ผิดหวัง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ